ทัวร์ลง วาย จี หนักหลังไม่อนุญาตให้ลิซ่าไปร่วมงาน Paris Fashion Week นับเป็นความน่าเสียดายเลยไม่น้อยสำหรับไอดอลสาวลิซ่าแบล็คพิงค์เมื่อล่าสุดจีนคริสโตบาบิน ซี อี โอ แบรนด์ดังอย่างบูการีได้เปิดเผยผ่านทางอินสตาแกรมว่าลิซ่าในฐานะ brand ambassador จะไม่ได้มาร่วมอีเวนต์ใน Paris Fashion Week สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งนี้ แม้ว่าตัวเธอนั้นจะอยู่ในยุโรปแล้วก็ตาม สืบเนื่องมาจากทางค่าย วาย จี Entertainment ไม่อนุญาตให้เธอร่วมงานหรือกิจกรรมใดๆ เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ทางแบรนด์ไม่สามารถถ่ายภาพเธอร่วมกับคนดังรายอื่นๆสำหรับแคมเปญของแบรนด์อย่างไรก็ตามทางแบรนด์ก็ได้มีแผนที่จะร่วมงานกับลิซ่าให้มากขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งในขณะที่แฟนๆของสาวลิซ่าทั่วโลกต่างรู้สึกไม่พอใจกับทางค่าย วาย จี เป็นอย่างมาก จนมี แฮชแท็ก วาย จี Let Lisa Do Her Work ผุดขึ้นมาในทวิตเตอร์เพราะทุกคนต่างก็รอคอยที่จะได้เห็นลิซ่าไปเฉิดฉายอยู่ในอีเวนต์ระดับโลก แต่กลับถูกทางค่ายเบรกอย่างกระทันหันแบบนี้
สะเทือนทั่วโลก เจ็ด ประเทศประกาศเลิกสนับสนุน วาย จี แถมหุ้นตกฮวบ ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเริ่มต้นจากจีน คริสโตเฟอร์ บาร์เบิล ซี อี โอ ของบูการีได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอท ลาลาลาลิสา สแลช เอ็ม brand ambassador ที่ยิ่งใหญ่ของเราอยู่ในยุโรป แต่น่าเสียดายเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เอเจนซี่ของเธอไม่ต้องการให้เธอเข้าร่วมกิจกรรมหรือการแสดง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราไม่สามารถถ่ายภาพของเธอร่วมงานกับเซนไดยา ลิลี่อันดริด วิคตอเรีย ซีเรตตี้ สำหรับบูลการีแบรนด์แคมเปญ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงเราจะไม่สามารถจัดงานใหญ่ร่วมกันได้ และได้คอมเมนต์โพสต์ต่ออีกว่า ลิซ่าอยู่ในปารีส แต่น่าเสียดาย เนื่องจากสถานการณ์โควิดต้นสังกัดของเธอไม่ต้องการให้เธอเข้าร่วม น่าเสียดาย เนื่องจากพรุ่งนี้เรามีงานบูการีที่น่าทึ่งในมิลาน แต่เธอจะไม่เข้าร่วม ส่งผลให้โลกทวิตเตอร์เกิดกระแสร้อนแรงจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยก็ว่าได้ครับ ติดแฮชแท็ก วาย จี Let Lisa Do Her Work และ Justice for Lisa เป็นแฮชแท็กที่บิงทั่วโลกออกมาเรียกร้องถึงความยุติธรรมให้กับสาวลิซ่าแบ็คพิงค์เนื่องจากทางค่ายต้นสังกัดอย่าง วาย จี Entertainment ได้ออกมาแถลงว่าจะไม่อนุญาตให้ออกงานอีเวนต์ใดๆ ในขณะที่ลิซ่านั้นอยู่ในยุโรปเพราะกลัวสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดตอนนี้ จนในแฮชแท็กดังกล่าวต้องมีบรรดาแฟนคลับได้นำภาพของสามสาวอย่างเจนนี่ จีซู และโรเซ่ที่ตอนนี้อยู่ยุโรปกันหมดแล้ว แถมยังได้ออกงานอีเวนต์ของแบรนด์ที่แต่ละคนนั้นเป็น brand ambassador อยู่ด้วย ตัดภาพมาที่สาวลิซ่าเป็นเพียงสมาชิกคนเดียวในวงที่ค่ายไม่อนุญาตให้ออกงานอีเวนต์ ทั้งที่แฟนๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วาย จี เตรียมหุ้นดิ่งได้เลย หรือจะเป็นแม่จีนของลิซ่าที่โพสต์ข้อความไม่ขอสนับสนุนอัลบั้มของวง แต่จะสนับสนุนลิซ่าเพียงคนเดียวเท่านั้น ล่าสุดใน TikTok มี account หนึ่งบอกว่า ตอนนี้มี เจ็ด ประเทศ จีน ไทย เปรู ฟิลิปปินส์ อินเดีย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ประกาศยุติสนับสนุนสินค้าทาง วาย จี อย่างเป็นทางการ และจะสนับสนุนแค่งานเดียวของลิซ่าเท่านั้น เรียกว่าลิซ่ามีอิทธิพลกับ วาย จี จริงๆ มีเพชรน้ำหนึ่งอยู่แล้วแท้ๆ แต่กลับไม่รักษา งานนี้แฟนคลับลิซ่าขอไม่ยอมจริงๆ แต่เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่ามีคนรักลิซ่าเยอะมากๆ และแบรนด์ระดับโลกก็รักลิซ่าเช่นกัน หลังจากนั้นส่งผลกระทบต่อหุ้นของ วาย จี เป็นอย่างมาก เพราะตอนนี้หุ้นตกฮวบจนน่าเป็นห่วง บิงทั่วโลกเดือด คืนความยุติธรรมให้ลิซ่าแบล็คพิงค์หลัง วาย จี ทำเสียเรื่อง เป็นแฮชแท็กร้อนแรงจนติดแฮชแท็กเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับแฮชแท็ก วาย จี Let Lisa Do Her Work และแฮชแท็ก Justice for Lisa ซึ่งเป็นแฮชแท็กที่บิงทั่วโลกต่างออกมาเรียกร้องถึงความยุติธรรมให้กับสาวลิซ่าแบล็คพิงค์เนื่องจากทางค่ายต้นสังกัดอย่าง วาย จี Entertainment ได้ออกมาแถลงว่าจะไม่อนุญาตให้ออกงานอีเวนต์ใดๆ ในขณะที่ลิซ่านั้นอยู่ยุโรป เพราะกลัวสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดตอนนี้ ซึ่งในแฮชแท็กดังกล่าว ต่างมีบรรดาแฟนคลับที่ได้นำภาพของสามสาวอย่างเจนนี่ จีซู และโรเซ่ ที่ตอนนี้อยู่ยุโรปกันหมดแล้ว แถมยังได้ออกงานอีเวนต์ของแบรนด์ที่แต่ละคนนั้นเป็น brand ambassador อยู่ด้วย ตัดภาพมาที่สาวลิซ่าเป็นเพียงสมาชิกคนเดียวในวง ที่ค่ายไม่อนุญาตให้ออกงานอีเวนต์ ครั้งนี้แฟนๆ ต่างพูดถึงเป็นเสียงเดียวกันว่า วาย จี เตรียมหุ้นดิ่งได้เลย หรือจะเป็นแม่จีนของลิซ่าที่โพสต์ข้อความไม่ขอสนับสนุนอัลบั้มของวง แต่จะสนับส